เสาร์วันจันทร์ครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ พามาเบิง หน้าแหลงครับ <laughs> แหลงอีหลีครับโอ้เขาแดงเบิดครับนี่บ่ทันได้มาอยู่ครับแล้ว จมหาแต่ฝนนะครับบรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้เสาร์วันจันทร์นะครับ เบิ่งอากาศเด้อครับ มันมันโล่งแฮง โล่งแบบบ่มีบ่มีเมฆฝนเลยยามเช้าๆนี่เนาะ เจ็ดโมงครึ่งครับ บ่มีวี่แววเลยครับฝน หน้าแล้งนะครับ หลายเจ้าก็หญ้าโอ้ย แดงนะครับขับรถผ่านมาบ่ได้มาหน้าประมาณ สามสี่ มื้อนะครับเนาะ ต้นเขาก็แดงนะครับหญ้า กับต้นเขานี่ซ้ำกันนะโลดนี่ครับ จักว่า อันใดเขาอันใดหญ้านะปนกันไปเบิดเลยนะครับ เสาร์มื้อนี้นะครับวันจันทร์ศรีสะเกษนะครับกลางคืน กะฮ้อนกลางเว้นกะฮ้อนนะครับปัด กลางคืนนี่ปัดเมษาเลยครับกลางคืนอู้ปัดหนาฤดูร้อนเลยมันฮ้อนแห้งนะครับ ศรีสะเกษ ร้อนแบบ อบอ้าวนะครับ อากาศก็แห้งไปเลยตกมากก็พอไปปล่อยนะครับ มา จมให้ฝ่ายฝนปัดคนเถาอรด <laughs> นะครับผม ศรีสะเกษอัปเดตสภาพอากาศอัปเดต ท้องฟ้ายามเช้านะครับเบิ่งธรรมชาติเนี่ยเนาะ เอาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้อัปเดต บรรยากาศบ้านเฮาไปด้วยกันนะครับเนาะ แสง มันบ่แม่นสีเขียวแล้วบัดนี้มันเป็นสีเหลืองๆนะครับ กินพื้นที่ไปใกล้ได้ครับนี่เขาเหลืองแบบนี้ เพราะว่าบ่มีฝนนะครับ กำลังยางเขามาหน้าครับ ได้บักฮวงมาปลูกครับงัดมาแต่บ้าน เอามาปลูกเพื่อมันได้กินเนาะ สวนหน่อยๆเองดอกครับแต่ว่า ก็เฮ็ดไป เอาเฟืองว่าบักน้ำ
บ่ได้มาหลายมื้อ
บ่ได้มาหน้าหลายมื้อนานทีละครับ
ใหญ่แล้ว ตอนนั้นน้อยๆนึง
ผล ผลผลิต ก็พอได้กินนะครับนี่จังซี่ละครับนี่พอได้ลวกจิ้มน้ำพริก
ฝนมันบ่ตก
มันก็บ่ได้ถือว่าเป็นรูปแบบแบบพึบนี่ข้างบักทั่วถือลมเอาไปห่อไปกิน อาทิตย์ที่แล้วเนาะมันนี่ก็
เอามาใส่
ก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อีกตั้งใหม่ น้ำมันแห้งแล้วต้องหิวน้ำหดนะครับ ฝุ่นบักทั่วรุ่นเก่า ป่ายูคาหัวหน้าเอา โอ้เพิ่นแปลว่าประกาศแล้วเนี่ย ใส่ศาสตร์เก่าคุ้มเลย เอา ผักชีลาว ผักแตงโมนี่ส่งคือบ่นอนี่เนาะ นี่ครับผักชีลาว ไว้ใส่ อูป่าบ่เห็นมีป่าพอโตอยู่ <laughs> ในทงหน้านะครับ ผักกาดผักทั่วนะครับ ตามสมกับบ่ค่อยสูบันไดครับผู้เฒ่าซุมื้อนี่ เอาไว้ทะลวกใส่หนึ่งป่า เอาครับเสาร์มื้อนี้ลมว่อยๆลมแรงลม บ่มีฝนนะครับ อืมดอกอยู่แต่ว่ามันสิจับบ่ เพราะว่าอากาศ เฮ็ดหยังกะ บ่คือเก่าเนาะอากาศแปรปรวนแฮงแต่ละปีต้องคำนวณ เนาะ ความไม่เที่ยงจริงๆเนาะ บักกะดิ่ง ให้พวกยางเข้ามาในกันนะครับนี่มาเบิ่งพร้อมกับท่านผู้ชมเนี่ยในรอบ สองสาม มื้อช่วงนี้ก็สิมีแต่ ทุ่งนาแน่เด้อครับเด้อท่านผู้ชมครับ มีทุ่งนา ให้เบิ่งกันสีเขียวๆพักสายตาพักอารมณ์พักผ่อน อ่าเบิ่งไปในกันนะครับ แรงก็แรงแต่เขาเด้อครับใจอย่า ให้มันตกไปน้ำเขาในแหลงเนาะในข่าวสารนะครับเนาะ ใจให้มีความชุ่มชื่นสบายหัวใจเนาะ สบายอารมณ์นะครับ ชมคลิปแบบบ้านๆวิถีชีวิตแบบ บ้านเฮาเนาะอากาศบ้านเฮานะครับ ให้มีแห้งใจในการดำเนินชีวิตทุกคนนะครับผม ส่งมาให้นะครับเป็นหมู่กัน เป็นเพื่อนกันนะครับ อืมมักถั่ว อืม นี่บักยมกระปูไว้ห้องๆแบบนี้นะครับสลับซับเปลี่ยนนะครับ ออกมาสวยแน่นะครับกินกาแฟกันยังแล้วนะครับ เพื่อสิได้ออกมาออกมาเป็นเวลานะครับหกโมง เจ็ดโมงจังซี่นะออกมาหน้านะครับเวลากินกาแฟกันยังแล้ว บ่แม่นออกมาแต่เช้านะครับเพราะว่าเราบริหารเวลาได้อยู่นะเฮ็ดให้ เป็นเวลาเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ย่างเลาะเบิ่งหญ้าเบิ่งต้นไม้นะครับ มันก็หกแน่เนาะสวนมัน มันบ่ได้ตัดแต่งนะเป็นธรรมชาติไปเลย อ่ะมันก็หกแน่เนาะฤดูแบบนี้นะครับเนาะ อ่ะพาเบิ่ง ต้นไม้แล้วก็เห็นหน้ากันทักทายกันนะครับคลิปแบบนี้ก็คือว่า มาทักทายกันมาเห็นหน้ากันเนี่ยนะครับเป็นหมู่กันนะครับ ส่งไปฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามนิคมออนทัวร์ทั้งเพจและ YouTube นะครับ มะเขือ เอาครับ พอได้ย่างชมได้ช่วยชมนะครับ แล้วก็ได้เฮ็ดนำออกกำลังกายเป็นบางช่วงบางเวลา นะครับ วันนี้แม่นเฮ็ดเป็นวนมือวนเว้นนะคือเฮ็ดหน้าสมัยแต่ก่อนนะครับก็ ปลูกเสริมปลูกกินไปนะครับพอได้ อย่างหน่อยกับท่านผู้ชมก็ได้เห็นนำแล้ว <laughs> บ่มีไผมาช่วยชมแต่ว่าก็ท่านผู้ชมก็ได้เห็นนำเจ้าของก็ได้ช่วยชม แบ่งปันในคลิปแบบนี้เนาะในบรรยากาศแบบนี้ นะครับผมเสาร์วันจันทร์สุขภาพแข็งแรง และมีแรงใจทำงานต้นสัปดาห์กันทุกท่านทุกคนโมงแล้วครับนี่มานั่งเซามีแห้งแต่ว่าผมบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังหลายนะครับหิวน้ำขึ้นมาให้เพิ่นซื่อๆนะครับแล้วก็เพิ่นก็หิวเองนะครับเฟื่องฟ้าพ่อกับแม่เพิ่นก็ทั้งหาหญ้าทั้ง
เก้า
มาเบิ่งสวนนำไปก็หดแต่สวนที่ใดมันสิตายนะเพราะว่าฝนมันแรงนี่แดดแห้งแล้วครับนี่เก้าโมง นะครับเก้าโมงนี่ก็ถือว่าเปรี้ยงเลยนะครับก็ได้บักทั่วคือเก่าครับมื้อนี้
อืม
บ่มีหยัง
แม่หนูเก็บบักน้ำไปแล้ว
อ๋อบางน้ำก็เก็บไปมื้อเช้าเนาะไปลวกน้ำพริกนะครับ
กิน
เก้าโมงกว่าใส่เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆมาอยู่หน้า ถือว่าเป็นการ เอ่ออิหยังก็เอิ้นว่ารีแลกซ์ล่ะก็รีแลกซ์ล่ะครับอยู่เฮือนมันก็ฮ้อนเนาะอยู่นี่ก็ฮ้อนคือกันอยู่ไสก็ฮ้อนนะครับทั้งฮ้อนทั้ง เอ่อ ใจฮ้อนทั้งกายทั้งเครือ เสพข่าวสารบางบางมื้อนะครับเนาะเอ้า ก็อันใดมันบ่ดีก็บ่ต้องไปเบิ่งมันครับเฮาเบิ่งแต่สิ่งดีๆเนาะยังกินอาหารดีเนาะในในในร่างกายเฮาเฮาก็ต้องหาสิ่งที่ดีเนาะมาเติมเต็มอ่าสิ่งที่มันไม่ดีในใจเราเนาะเอ้าขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับไปนี่ก็จะไปหากินข้าวได้บัดนี้ครับต่อไปผมก็มานั่งคิด
อาหารไก่ ไก่เฮาก็
เรื่อยเปื่อยเราอยู่นี่ <laughs> อยู่หน้าหาไปครับบ๊ายบายครับผมกลับครับ